ในวันนี้ขอพาไปชมวิธีการทำถุงห่อฝรั่งแบบสำเร็จรูปใช้เองแบบง่ายๆ ที่สามารถประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งทำสวนฝรั่งประหยัดต้นทุนในการห่อฝรั่งได้เป็นเท่าตัว โดยนางอมรรัตน์ราชโคตรเจ้าของสวนฝรั่งหงเป่าสือ ชาวบ้านน้ำจ้อย ตำบลเลิงใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามได้บอกว่า การทำถุงห่อฝรั่งสำเร็จรูปใช้เอง ตนเองก็ศึกษามาจากทางอินเทอร์เน็ต และนำมาปรับใช้ภายในสวน ซึ่งจะช่วยให้ตนเองนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำสวนฝรั่ง ซึ่งในการทำถุงห่อฝรั่ง เริ่มแรกนำแผ่นกระดาษกรองแสงขนาดสี่เหลี่ยมที่ซื้อมาจากท้องตลาด มาทำการพับครึ่งให้เสมอกันทั้งสองข้าง และทำการพับตรงขอบด้านบน ต่อมานำถุงพลาสติกหูหิ้วขนาด6x 14 นิ้วจำนวน1ถุง โดยใช้กรรไกรตัดที่ก้นถุงเพื่อทำที่ระบายน้ำจำนวน 3 รู มาวางทับซ้อนเข้าไปในแผ่นกระดาษที่พับแบ่งครึ่งไว้ โดยให้ปลายของหูพลาสติกโผล่ขึ้นมา และก็ปากถุงให้เสมอขอบแผ่นกระดาษ จากนั้นก็ทำการพับมุมทั้งสองข้าง ใช้แม็กเย็บมุม เท่านั้นก็กลายเป็นถุงห่อฝรั่ง สามารถนำไปใช้งานได้ และป้องกันแมลงมารบกวนผลฝรั่งได้เป็นอย่างดี โดยคุณสมบัติของถุงห่อฝรั่งที่ทำเองก็คือนำไปใช้งานได้ง่าย สะดวก รวดเร็วในการห่อฝรั่ง และยังทำให้ผลฝรั่งนั้นมีผิวเรียบสวย น่ารับประทาน แถมช่วยประหยัดต้นทุนในการซื้อถุงห่อฝรั่งได้เป็นเท่าตัว หากเปรียบเทียบจากปกติที่ต้องซื้อถุงห่อตามท้องตลาด เฉลี่ยตกอยู่ที่ใบละ 1 บาท 3,000 ลูกก็เท่ากับ 3,000 บาท ซึ่งมองว่าเป็นต้นทุนที่สูง แต่หากทำถุงห่อฝรั่งใช้เอง วัสดุกระดาษกรองแสงถุงพลาสติกหูหิ้วค่าลูกแม็กก็จะตกอยู่ที่ราคาหลักร้อยปลายๆไปหาหลักพันต้นๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้ดีครับ
อันนี้กระดาษคือเขาเจ้าพับแล้วแม่นบ่นี่
เรามาพับเองมันเป็นแผ่นจั่งซี้แหม เป็นแผ่นจั่งซี้จ้ะเป็นแผ่นจั่งซี้
เอาเป็นแผ่นจั่งซี้ติ โอ
เราก็พับนี่เราก็เอาไอ้นี่
้
ถุง6 คูณ 14ก็ตัดก้น ตัดก้นสามปล่อง
ตัดก้น
แม่นจ้ะให้น้ำออก
โอ้
ตัดก้นเราก็เอามาใส่นี่
กระทาบ
แม่นก็ทาบ ทาบไว้ มันก็พับมุมเข้า เอามุมสองมุม ก็แม็กหนีบ
อืม
จ้ะเราก็พับตัวนี้เข้า เอาตัวนี้เข้าอีก พับนี่ ก็แล้ว
ของพับเป็นมุมมุม
จ้ะ
สองมุมติ
มุมสอง แล้วเราก็ลูบเข้านี่เราก็มัดนี่เลย ก็มัดนี่เลย
อ๋อลูกเขาในนี่แล้วก็มัด
จ้ะ แม่น
โอ้
เฮ็ดเอาเอง
คือช่วยประหยัดต้นทุนติคือจั่งใดนี่เราเฮ็ดขึ้นมานี่
แม่นจ้ะประหยัดต้นทุน
อืม
จะซื้อแผ่นละบาทแม่นจ้ะอันนี้เราซื้อ600ลังหนึ่ง600ได้3,000ลูก
3,000ลูก
แม่นแล้วก็เราก็ซื้ออันนี้ไอ้ได้45ใบ10 บาท
อืม 10 บาท
จ้ะเราก็ได้ลงทุนอยู่ดอกก็ได้ลงทุนซื้อแม็กซื้อถุงซื้อนี่แหละแต่มันหั้นมันก็ดีกว่าถุงละบาทอยู่
อ๋อ
จ้ะ
ถ้าถุงละบาทสิแพงกว่านี้อยู่
แม่นจ้ะถุงละบาทจะแพง
ใช้ ใช้ทุนในการเฮ็ดหลายอยู่เนาะ
แม่นตั้งบาทหนึ่งเนาะ
ครับ อืม คันบาทหนึ่งก็3,000ลูกก็3,000
ก็นั่นแหล้ว
โอ้
ก็3,000แล้ว
แต่อันนี้ช่วยลดเนาะ
อันนี้เราลงทุนบ่พอสิประมาณ1,000นี่ล่ะอย่างหลาย
บ่ ประมาณ 1,100
แม่นคันเราอยากเอากระดาษไอ้หยังกระดาษโบรชัวร์น่ะก็ได้คือกัน
ได้คือกันบ่
ได้คือกันได้คือกันอยู่นำห้างนำหยังถ้าเขามีกระดาษโบรชัวร์แม่นบ่เราจับมาเราก็เอามาเฮ็ดได้คือกัน
อืม
แต่มันหั้นบ่กันแสงบ่ได้หลายปานใดเราต้องเฮ็ดสองชั้น
ครับ แต่ว่าตัวนี้ช่วยกันแสงตัวนี้
แม่นกันแสง
อ๋อ
เราเฮ็ดชั้นเดียว
ครับ แต่ว่าก็ได้ผลดีอยู่เนาะ
แม่นลูกขาวดีกันแสงได้
อืมครับ กันแมลงได้พร้อม
แม่น